ตอนเท้าลงป่าน น้ำ น้ำบ่เจาะตัวนี้พี่น้องน้อยหนึ่ง ป่านก็เลยจะซามันนี่ คือสิมีปลาลายอยู่ตามมึงฝากติดตามเบิ่งพี่น้องจักหน่อย
โอ้พี่น้องโอ้ปลาไหลพี่น้อง
เมื่อเมยบ่มาสา
โอ้ยสาคอเดียวเอง เขาพิธีสาคือเจ้าเลย หลงเลยผมจับ ปลากระเดือดปลากระเดือดปลากระเดือดพี่น้องปลากระเดือดปลากระเดือด
จะพาว่าเหยียบที่เว้ย
ตอนนี้เจ็บ โอ้ ตรตร ลงงมเลยนะ
อ้าวนี่ โอ้
ขอน้อย
ป้าคอนพี่น้องป้าคอน ซาป้าคอนนี่นี่
ขวาขวาขวาพี่น้องขวาขวาขวา อ้าวขอหน่อยขอหน่อยลงแล้วลงแล้ว ขอหน่อยลงแล้ว
อืมขึ้นไปได้ฮะ
ปลายปลายพี่น้องปลาย
ขึ้นลงดิน
นี่เอาเลยเอาเลยพี่น้องซัดเลยปลาปลาสิวเอา ปลาเค็งหน่อย โอ้ยปลามันจะถึง เก็บเค็งเค็งเค็ง
ตัวเค้กมันอยู่ในขี้ตมนะ
นี่ งมเลยเป็นยัง
เพื่อเป็นที่ป่าฮะ หัว
อ้าวอ้าว โอ้ปลาเค็งปลาเค็งพี่น้องปลาเค็ง ปลาเค็งใน นี่
เลยบาดนี้
อือ
ท้องเลย
ปลาโคน้อย
ปลาซิวนี่
ที่
จะเป็นปลาซิวอีดีพี่น้องเอ้ย ยังว่ามึง ต้องสอน
โอ้ขอน้อยพี่น้อง ขอน้อยขอน้อยพี่น้องขอน้อย ขอน้อยนี่ทิ้งน้อย หมดแล้วหมดแล้ว
ยังเลย ที่มัดบ่จ้ะ นี่มันหมุนเต็มนี่จะไปเคียงหน่อย
พี่ปคอพี่พี่น้องนี่ คอ ปลาซิม
นี่มันไปแล้วนะเมื่อได้หนูเอาไปกินปลาเค็งหน่อย
มาซื้อเหี่ยว
อืม
อะไรเหี่ยวมาซื้อ โอ้เขาเมียถือโพด ไอ้ป่าปะ ปลาพี่น้องปลาปลาปลาเข่งหน่อย นี่
อืมนี่นี่ หมุนเนาะ นี่โอ้ตาย ปลาคอ
ไง
ปลาคอน้อย มือนี้แอดมินลงจับเองว่าสันซะ มีแต่ปลาเข่งเว้ย นี่อยู่ในกระมีนี่ เมื่อบ่จักโยเด้อเมื่อเห็นแต่ขาตัวมันดีอันพูดจังว่ามีป่า บ่อนี่สิบ่มีปลาซิวพี่น้อง บ่วงในส่วนไหนมันสิมีปลาเค็งกับปลาดุก
ไหลลงมาขี้เก้าแล้วมือเอ้ย
เออ
หักเคาะแล้วนะ มันเห็นอยู่ดอกนะฮะน่ะมันกระดิ้นแดดแดดแดดเลย เอาละ
ปลาดุกอยู่
ได้แล้วปะดุก
บ่แล้วบ่เห็นเลย เออตัวข่อยมากเลย
ลูกน้อยลูกน้อยลูกน้อย
ตัวข่อยมากได้ปลาปาก
ลูกหน้า อาซิดมือโอ้ย เยอะซื้อ
เฮ้ยเฮ็ดบ่เหมือน
ไอ้ก็คล้อง
อีสังของข่อย มันก็สุดยอดแล้ว บ่ว่าแต่ปลาแม่งยังก็เอาหมดนะตอนนี้ มาเล่นน้ำขี้ต้มเด้อพี่น้องเอ้ย ระวังเด้อปลายังปลาดุกบ่
เออ
ใส่ยกขึ้นแน่ โอ้ ไปครับไปใส่คลองบาดนี่
โดดนะนะมันมีลงมา
ลายอยู่พี่น้องลายอยู่ อยู่ในกอพื้นหน่อยนี่ ป้าขอดน้ำแจนะพี่น้องสมาลายเถอะ ที่แต่ปลาดุกหน่อยปลาดุกหน้า
เด้เด้ ว้า
นี่คือปลาดุกพี่น้องปลาดุกหน่อย
จับหัวรู้เลย ได้เลยเห็นบ่
ปลาดุกหน่อยพี่น้อง
ข้าคอยรักบางดาว
ลงไปลงไป เห็นป่ะ อันนี้นี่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 ปลาดุกหน่อยฮะ
กระเดือ
โอ้แต่เดี๋ยวถึง ปลาเค็งบ่เมย ใส่
เฮง
โอ้ลงไปเด้อยามันตัว ใครปลาเค็ง โอ้ เอาใส่ที่เอาใส่ของมันจะตกลงหั่นน่ะ
เอาไปปล่อยดอกซาดิเถอะ
โอ้ซื้อดูบ่ เห็นบ่ อืม อืม ปลาดุกหน่อยนะฮะ ปลาดุกได้ฮะได้บ่
โอเค
โอ้
ต่อ
ปลาดุกหน่อยพี่น้องปลาดุกหน่อย เห็นบ่ อืมคอยงมเท่ๆให้มันลงมาพี่
เอ๋ไปจับเลย
โอ้ เท่าไรมันสิมีแต่ปลาเข็งพี่น้อง
มันจะเศร้าเลย
แต่บ่เห็นบ่ ส่วนหลายสิมีแต่ปลาเข็งหน่อยพี่น้องเอ้ย
โอ้ใช่ไหมวะ